สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะก็สิพาทุกคนนะคะ มาเบิ่งบ่อหอยเชอรี่สีทอง แล้วก็หอยขมหอยจูบบ้านเฮาเด้อจ้ะ อันนี้ก็เลี้ยงไว้หลังบ้านเนาะ เอาไว้ถ้ากินนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้มาอัปเดตเนาะ คือจริงๆ แล้วบ่อหอยเชอรี่ หอยขมเฮานี่ คือเอาขึ้นกินเรื่อยๆ เด้อจ้ะ เอาขึ้นกินเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ออกไข่เรื่อยๆ คือกันเนาะ เฮาก็เลยมีหลายๆ รุ่นเนาะ ตั้งแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยนะคะ แล้วก็เป็นไข่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งบ่อแรกเลย บ่อนี้จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ บัดทีนี้มันไข่มาเรื่อยๆ บัดทีนี้บ่อบ่พอนะคะ ก็เลยเอาโตขนาดไซส์ประมาณ 2 เดือนมาอยู่นำกันเนาะ บ่อนี้ก็รวมๆ แล้วประมาณ 200 โตเด้อจ้ะ นี่ให้พาเบิ่ง อันนี้เริ่มมีไข่แล้วเด้อจ้ะ นี่มีไข่ มันไข่แต่มันโดนฝนเนาะ โดนฝนนี่ไข่ค่ะ ไข่ ให้เบิ่งไข่ก่อนเด้อจ้ะ อันนี้เขาเพิ่งไข่มื้อเช้านี่ นี่ยังใหม่ๆ อยู่เลย อันนี้ไข่เก่าแล้ว แต่ว่ามันโดนฝนนะคะ บ่รู้ว่ามันจะฝ่อบ่ เดี๋ยวพามาเบิ่งหอย อุ้ย นี่ค่ะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ จึ๊บ อู้ นี่เนื้อเขาค่ะ เนื้อเขาสีทอง สวยงามจังซี่ล่ะค่ะ เนื้อเขากำลังกินใบชะยา ใบผงชูรสอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขานี่ เห็นกันชัดๆ เลย นี่เขากำลังกินอยู่นี่ค่ะ นี่ใบชะยา เขามาขัดจังหวะเขากินนะจ๊ะ นี่ค่ะ กำลังกัด กำลังกิน กำลังแซ่บ กำลังนัวอยู่ อยู่ข้างล่างก็มี ข้างล่างก็มีทั้งใบหม่อน ทั้งใบชะยาล่ะค่ะ ใบผงชูรส มีอีหยังก็ให้เขากินตามมี <laughs> เพราะว่าแหนแดงใหญ่บ่ทันค่ะ ขยายบ่ทัน ก็เลยต้องสลับใบหลายๆ อย่างให้เขากิน มันจะมีทั้งตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็มีตัวไซส์รุ่นลูกนำนะจ๊ะ อุ้ย <laughs> โอ้ย เขากำลังฟีเจอริ่งกันอยู่บ่ อ่ะ นี่ค่ะ ไปรบกวนเขา <laughs> ปล่อยก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวบาป <laughs> อันนี้เขากำลังกินอยู่ อย่างมีความสุข โอ้ย นี่ค่ะ เนื้อเขา โอ้ กินอย่างเมามันเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ กำลังกินอย่างเมามันเลย ใบไชยา ไซส์นี่ขนาดประมาณ น่าจะเหรียญ 10 เหรียญ 10 เนาะ นี่ค่ะ บ่อนี่ 200 ตัวนะคะ ประมาณนะ ประมาณอาจจะเกิน เขากัดก้านใบผงชูรสนะคะ ใบไชยาน่ะ แล้วแต่ละหม่องก็เอิ้นเนาะ บางหม่องก็เอิ้นไชยา บางหม่องก็เอิ้นผงชูรส บางหม่องก็เอิ้นคะน้าเม็กซิโก เม็กซิกัน อาหารของเขาเด้อค่ะ ที่อยู่นี่ที่เฮาให้นะ พื้นฐานก็คือผักตบเนาะ เฮาให้เขาอยู่แล้ว แล้วก็สิมีใบผงชูรสเนี่ยค่ะ ใบผงชูรส แล้วก็ใบหม่อนเนาะ แล้วก็แหนแดงค่ะ ให้สลับสลับกัน ให้สลับสลับกัน นี่นะคะ นี่คือขนาดบ่อ นี่คือบ่อแรกเนาะ เฮาขึ้นกินหลายรอบแล้วค่ะ เฮาเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างเนาะ บ่ว่าจะเป็นเฮ็ด เอาไปเฮ็ดผัดกะเพราได้ค่ะ เป็นอบหม้อดินได้เนาะ เหมือนกุ้งอบวุ้นเส้นจั่งซี้ แต่เฮาใส่ตัวหอยแทนเนาะ หรือจะเป็นลาบก้อย อาหารอีสาน ผัดกะเพรา ผัดฉ่า ได้หมดอะค่ะ มันแทนเนื้อได้ เฮ็ดยำได้ค่ะ เหมือนปลาหมึกอะค่ะ เนื้อเขาจะเหมือนปลาหมึก เนี่ย เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เนื้อเขาจะนึบๆ อะค่ะ เนื้อเขาจะขาวๆ ทองๆ ค่ะ เลี้ยงง่ายอยู่จ้ะ เลี้ยงง่าย มีผักอีหยังอยู่ริมฮั้วก็คือกินได้หมดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งต่อไป สำหรับไผอยากรู้ว่าเฮ็ดอาหารอีหยังได้แหน่ก็ย้อนลงไปในช่องนะคะ ก็สิมีตัวอย่างเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวจะเฮ็ดเพิ่มให้ เพิ่มเมนูให้เรื่อยๆ เด้อจ้ะ อันนี้เป็นบ่อฟักเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำจะน้อย เหมือนเฮาฟักใส่กล่องแล้วอะ แล้วเฮามาปล่อยใส่เนี่ยค่ะ เนี่ย มันจะเลยตัวน้อยๆ อยู่นี่ค่ะ อันนี้ตัวเล็กๆ เด้อค่ะนี่ พอมันเริ่มใหญ่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เฮาก็สิเอาไปไว้อีกบ่อหนึ่งเนาะ เฮาจะแยกขนาด ถ้ามีไข่ฟักมาอีก เฮาก็เอาลงบ่อนี้อีกเนาะค่ะ ถ้าใหญ่เฮาก็แยกไปไว้อีกบ่อหนึ่งแบบนี้เนาะค่ะ ถ้าประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปไว้อีกบ่อหนึ่งละ นี่นะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เฮาไปไว้ อันนี้บ่แม่นนะคะ ไว้บ่อนี้เนี่ยนะคะ อันนี้ บ่อนี้ก็ นี่ค่ะ ประมาณ 200 กว่าโตค่ะ อยู่นี่ นี่ค่ะ จับอยู่นำฮากผักตบพวกนี้นะคะ บางครั้งกล้องอาจจะจับบ่ได้นะคะ นี่ค่ะ อยู่นำผักตบ นี่ค่ะ ข้างล่างก็นี่ ใบหม่อน ใบไชยา อันนี้ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยเนาะ เฮามาไว้นี่ พอมันไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ ไซส์ใหญ่ขนาดประมาณเหรียญ 10 เดี๋ยวเฮามาไว้บ่อนี้นะคะ เฮามาไว้บ่อนี้ บ่อนี้ก็ประมาณ 200 ตัวกันนะจ๊ะ ไซส์นี่ประมาณเหรียญ 10 เด้อค่ะ เริ่มแบบ ถ้าเป็นคนก็เป็นวัยรุ่นเนาะ ถ้าเป็นคนก็คือเป็นวัยรุ่นประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณมหาลัย <laughs> หนุ่มสาวมหาลัยประมาณนี้แหละค่ะ เบิ่ง อู้ มันลงไปกินไอ้ใบหม่อนค่ะ มันลงไปกินใบหม่อน เห็นบ่ ใบหม่อน นี่ค่ะ ข้างล่างใบหม่อน บางตัวก็จะเกาะอยู่ขอบแบบนี้แหละค่ะ ประมาณ เฮาจะเฮ็ดประมาณบ่อละ 200 ตัวค่ะ จะบ่ได้แน่นเกินไป น้ำจะบ่ได้เสียง่ายปานใดเนาะ นี่ก็เป็นหอยเชอรี่นะคะ ทุกบ่อเฮาก็จะมีปลาหางนกยูงนะคะ ปลาหางนกยูง เดี๋ยวให้เบิ่งไซส์ นี่ค่ะ เนื้อเขานี่ เนื้อเขาสีทอง งามล่ะค่ะ งาม อุ้ย สะออนเนาะ เนื้อเขางาม ผู้ใดอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้เด้อจ้า เพราะว่ามันเลี้ยงบ่ยากเนาะ อันนี้บ่อนี้เฮาเบิ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งหอยขมเนาะค่ะ ทางนี้ก็เป็นบ่อหอยขมเนาะ นี่ บ่อหอยขมเฮาก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นจอก จอกยักษ์เด้อค่ะ สาหร่าย สาหร่ายผงชะโด สาหร่ายหางกระรอกพวกนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ผักตบเนาะ เฮาเอาออกกินแล้วเด้อจ้า มันก็สิเหลือบ่หลายปานใดเนาะ นี่ค่ะ เขาก็สิกินไอ้นี่ล่ะค่ะ เขาเรียกอิหยัง ตะไคร่น้ำอยู่ตามขอบเนี่ย เลี้ยงง่ายค่ะ หอยจูบเลี้ยงง่าย เขาก็จับอยู่ตามขอบจั่งซี้ล่ะ เนี่ย บ่อหนึ่งได้ประมาณ 300 โต 400 โตก็ได้อยู่เด้อจ้ะ แต่ก็เบิ่งว่าความหนาแน่นมันเป็นแบบใด เฮาเบิ่งนำ อย่างต่ำก็ 200 ได้อยู่ค่ะ เข้ามาข้างในพี้ มันมุดลงดินก็มีเด้อจ้ะ ประมาณนี้แหละ ก็ถ้ามีไข่นะคะ ถ้าเริ่มเป็นตัวน้อยๆ เฮาสิเอาไปไว้บ่อนี้ค่ะ นี่ บ่อนี้จะบ่มีตัวใหญ่เด้อค่ะ จะเป็นตัวน้อย ที่เฮาเก็บมาจากบ่อนี้ค่ะ บ่อนี้จะเป็นตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวส่วนอาหารอีกอันหนึ่งของหอยเชอรี่สีทองเด้อค่ะ ก็สิเป็นแหนแดง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อแหนแดงเนาะ นี่ค่ะ แหนแดงเฮาเลี้ยงง่ายๆ เลี้ยงในกะละมังค่ะนี่ แต่ตอนนี้คือมันใหญ่บ่ทันนะคะ เมื่อวานนี่เอาอันนี้ออกหมดกะละมังค่ะ ก็เลยลงใหม่ เพิ่งลงเมื่อวาน เฮาลงได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ ขยายไปเนาะ ตอนลงใหม่เฮาลงไว้ประมาณนี้เด้อค่ะ คันผู้ใดอยากเลี้ยงแหนแดงอย่าลงหลาย นี่ค่ะ ข้างล่างก็สิเป็นน้ำ เนี่ยค่ะ เฮาแช่แบบเนี้ย เอาขี้งัวแช่น้ำไว้จั่งซี้นะคะ แล้วก็เฮาก็ปล่อยน้ำใส่จักครึ่งกะละมัง แล้วก็ตักน้ำขี้งัวตรงเนี้ย มาเทใส่นี่นะคะ จักขันหนึ่งประมาณเนี้ย ขันหนึ่งขันกว่า อย่าให้มันเค็มเกินไปนะ นี่ จริงๆ อันนี้คือเต็มแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าตักมาใส่ตัวนี้เนาะ นี่ตรงนี้ หมู่บ้านนี่มันเต็มละ แบ่งมาขยายกะละมังข้างล่างนำ นี่ค่ะ เนี่ย อันนี้เริ่มขยายละ ใกล้เต็มละนะคะ อันนี้คือกัน เมื่อวานก็เต็มแล้วเด้อจ้า ก็แบ่งลงมาใส่กะละมังนี่เนาะ นี่ค่ะ ก็เริ่มขยายละ บ่ทันเด้อค่ะ ขนาดเลี้ยงไอ้หอยเชอรี่สีทองประมาณสี่บ่อกะ อันนี้ยัง <laughs> ขยายบ่ทันอยู่ มันกินเก่งอีหลีค่ะ เฮาก็เลยต้องให้สลับกับพวกใบต่างๆ นะคะ ใบมะละกอ ใบผงชูรส ใบหม่อนนะคะ เนาะ กะมื้อนี้นะคะ กะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ สำหรับบ่อเลี้ยงหอยเนาะ